พี่น้อง
แล่นไว
ได้มาแล้วแนวกิน ได้ได้แต่ผักบรอกโคลี บรอกโคลีนี่ อันนี้ อันนี้แม่นผักกะหล่ำดอก กะหล่ำดอกอยู่บ้านเราก็หัวละ
มันก็รีบอยู่ เหลือเศร้าเนี่ย
บรอกโคลี อั่น ถุงละซาวแหม พี่น้องเบิ่งดู
ปัจจุบันเฮาบ่แพงแท้
บ้านเราคือแพงแท้หนิ แม่นแท้แม่นอยู่แมคโครแฮ่งแพงเด้อนี่บรอกโคลีนี่ นี่ อันนี้ เขาเจ้าปลูกเอง
โอ้ถ้ามันต่อสามอันเรื่องคือทอดต่อสามอันนะ สามอันห้าสิบเนาะ
เขา เขาเจ้าปลูกเองนี่ ได้แต่ผักแมงอิหยังก็บ่ได้จักแมง เอาเข้าไปไสนี่
เอาเขามาขายบันหน่อยๆเลยได้อยู่
เบิ่งดู
บันน้องไม่ลัง
บ้านพี่น้องนายหรั่งติ
อัมพวา อัมพวา
อัมพวา
เลยสี
งามเนาะบรอกโคลี
อันหนึ่งอันหนึ่งซึ่งน้อย
ผัดก็แซ่บนึ่งก็แซ่บ อันหนึ่งผู้น้อย อันหนึ่งผู้ใหญ่
เออ ผู้ใหญ่ได้สาม
อื้อ ผู้น้อยได้หลายอันอยู่บรอกโคลี
อันเรียนใช้ตรงอย่างกุ้งล้มไปนะ
อื้อ
ซุ่มนั้นซุ่มน้อย
เขาเฮ็ดใส่อันนั้นตั่ว เขาปลูกไร่ขี้ดินตั่ว ปลูกในน้ำ อันนี้ผัก
บุษราคัมด้วยนี่นี่
ผักดอก
ข้ามไปกลุ่มบุษราคัม
เอ้า เบิ่ง ได้แต่ผัก อยากได้แมงมากินก็บ่มีจักแมง ตั๊กแตนทอดก็บ่มีติเฮ้ย
นะ
ตั๊กแตนทอดก็บ่มีติ
เอาบ่ได้เบิ่ง มีแต่กัน ที่ซ่อน
จีซอนก็แซ่บเดะล่ะ คันทอดอยู่บ้านนอกเราจั่งซี้
เรียกน้องกรุงแล้วล่ะ
หะ
ตลาดน้องกรุงแล้วล่ะ
ตลาดหนองกุงอีกติ สั่วสิฮอดบ้านแวจักว่าจักตลาดล่ะพี่น้องเอ้ย มาหาเงินก็ดาย ได้มาแล้วก็ออกไป บรอกโคลี บรอกโคลี อั่น หัวบ่ อั่น ดอกบ่ใหญ่ดีปานใดเนาะ ซุมนี้ ดอกใหญ่อยู่ นี่ล่ะ สิเอาไปกินแลง ผัดใส่หมูติหนิ บรอกโคลีผัดใส่หมูเนาะ คือสิแซ่บอยู่ เดี๋ยวเบิ่ง
หมูสามชั้นมันยังอยู่บ่
ผัดใส่หมูยัง เอ้า ตามนี้แหล้วพี่น้องเอ้ย เสียงไมค์เข้าซะรึใดบุนี่ อื้อ